BTS CHANNEL สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีซีรีส์เก็บตกมาฝากคุณผู้ชมนะคะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีค่ะซีรีส์เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่า Good and Evil นะคะหรือชื่อภาษาไทยว่าปกรณัมราชันปีศาจค่ะนำแสดงโดยคังหนิงรับบทองค์หญิงหันเซิงประกบคู่กัวจิ้นเฉินนะคะรับบทเทพชุนฉุยหรือราชันปีศาจซุนเยาค่ะ ปกรณัมราชันปีศาจนะคะบอกเล่าตำนานความรักของเซียนตกสวรรค์ในอดีตชุนฉุยนะคะเทพเซียนผู้มีหน้าที่พิทักษ์แม่น้ำหวางชวนได้ทำผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เพียงเพราะเขานั้นตกหลุมรักเทพธิดาสายน้ำจนละเมิดกฎของสวรรค์ส่งผลให้ปีศาจซือเหมานะคะหลุดออกไปจากที่คุมขังพร้อมปีศาจอีกหลายร้อยตัวค่ะ เทพสวรรค์จึงลงทัณฑ์เปลี่ยนชุนฉุยให้กลายเป็นเซียนครึ่งปีศาจซุนเยานะคะลบความทรงจำและขับไล่ลงมายังโลกมนุษย์ให้ทำหน้าที่ควบคุมเหล่าปีศาจณสระน้ำไปหลิง 900 ปีต่อมาเทพธิดาสายน้ำก็ได้มาเกิดใหม่เป็นองค์หญิงแคว้นเป่ยลู่นะคะนามว่าหานเซิงในระหว่างที่องค์หญิงนั้นถูกส่งให้ไปแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์นะคะก็ได้หลุดเข้าไปยังสระน้ำไปหลิงและพบกับราชันปีศาจซุนเยาตามกฎแล้วนางจะต้องถูกสังหารนะคะแต่ว่าซุนเยานั้นกลับพบว่านางมีรอยประทับของบันทึกปีศาจ จึงตัดสินใจไว้ชีวิตแถมยังเก็บนางไว้เคียงข้างกายเมื่อโชคชะตาได้นำพาให้ทั้งสองมาพบกันอีกครั้งความรักที่ต่างรอคอยกันหลายร้อยปีจะลงเอยเช่นไรนะคะก็ต้องไปติดตามกันต่อใน Good and Evil หรือปกรณัมราชันปีศาจนะคะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะแอดบอกได้เลยว่าสนุกน่าติดตามห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ สามารถรับชมได้ทาง Mango TV สำหรับภาคไทยนะคะรับชมได้ทาง Monomax ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ BTS CHANNEL กันด้วยนะคะและถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องก็กดติดตามไว้ด้วยค่ะหากอยากจะสนับสนุนช่องนะคะเพียงดูคลิปคลิกดูโฆษณาจนจบจะขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ